เดี๋ยวฝรั่งบางครั้งนะถ้าเราเนี่ยมันไม่ออกดอกเนี่ยเราก็ตัดยอดมันทิ้งไปให้มันแตก แล้วเดี๋ยวมันจะแตกมาแบบเนี้ยเดี๋ยวมันจะออกลูกเนี่ยคือตัดออกไปแล้วเดี๋ยวก็จะออกมาเนี่ย
อ๋อนี่คือ อ๋ออ่าดู
ถ้าเกิดเราอยากให้มันออกลูกตลอดตลอดเนี่ย บางครั้งมันก็ออกให้ครับเนี่ยอ่า แต่บางครั้งเนี่ยถ้ายอดมันไม่ออกเนี่ยเนี่ยมันอันนี้ออกนิดเดียวออกลูกหนึ่งค่ะเนี่ยไม่ออกเราก็ตัดเลย
แบบนี้ นะคะนะ
ตัดตรงเนี้ยปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวเขาจะแตกออกมา ก็เหมือนเหมือนอย่างเนี้ยผมตัดไปไว้เนี่ยตัดไปแล้วเขาจะออกลูกออกลูกมาเนี่ยตัดทิ้งแล้วจะออกลูกมาแกห่อไม่ได้ครับอันนี้เป็นกิ่งตอนแต่ถ้าเราอยากให้ออกลูกเยอะๆแค่ตัดยอดแค่นั้นเอง
อืม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เทคโนโลยีชาวบ้าน อี พี ที่ สาม วันนี้เราอยู่กันที่สวนนานิดในตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาชมสวนฝรั่งที่ขึ้นชื่อได้ว่ามีรสชาติที่ดีนะคะ ของจังหวัดชลบุรีเลยก็ว่าได้ค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเจอกับนานิดเจ้าของสวนกันค่ะ สวัสดีค่ะนานิดสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้นานิดแนะนำตัวเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับผมชื่อกุณฑลเชยสุนทรชื่อเล่นชื่อนิดครับ ฝรั่งหนองข้างคอกเนี่ยตอนที่เราไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยถ้าเป็นฝรั่งหนองคอกเนี่ยเราดูง่ายๆนะบางครั้งเนี่ยจะมีใบติดเป็นคู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกือบทุกลูกแล้วที่เอกลักษณ์ของเขาคือตูด อ่าตูดอ่าตูดเขาจะเกลี้ยงไม่ไม่แหลมไม่มีไอ้ไม่มี
บริเวณนี้
ไอ้โผล่ออกมาเป็นแหลมๆครับอันนี้คือหนองคอกของแท้เลย
ค่ะ นี่ฝรั่งลูกโตเห็นไหมคะคุณผู้ชมเป็นไงบ้าง ดูซิว่าระหว่างระหว่างหน้าวิกับฝรั่งอะไรใหญ่กว่ากันนะคะ แต่คำตอบคิดว่าน่าจะเป็นหน้าหนูนะคะ น่าจะใหญ่กว่ากัน ฉอกกันสดๆกลางสวนเลยค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวหนูลองชิมนะ ขออนุญาตเปิดแมส หายจังเลยว่า อี พี นี้เห็นด่า อร่อย อร่อยมากรสชาติดีมากคุณผู้ชม ชิมไหมคะลูกกังขา
แกะ
อร่อย
เทเทแกะ
อี พี นี้อร่อย อร่อย
มันจะกรอบ
เนื้อกรอบ อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม
เนื้อที่ก็ประมาณที่ปลูกอยู่ก็ประมาณยี่สิบไร่ครับที่ปลูกฝรั่งอยู่
ค่ะ
อ่าจำนวนต้นฝรั่งก็ประมาณพันต้น
หนึ่งพันต้น
ครับผม
ค่ะ
ก็คือมันเป็นสวนเกษตรผสมผสานด้วยบางครั้งเราก็ปลูกพวกมะนาวไร้เม็ดไม้อย่างอื่นปนไปด้วยแต่ละแปลงผมปลูกจะไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งแบบปลูกแบบสี่เมตรคูณสี่เมตรก็มี สามเมตรครึ่งสลับฟันปลาก็มีสองเมตรคูณเมตรก็มีมันมีมีปลูกไว้แบบหลายอย่างมากก็มันก็ได้ผลผลิตมันก็ใช้ได้เหมือนกันหมดถ้าเราอยากให้ออกลูกเยอะๆเราแค่ตัดยอดแค่นั้นเองมันก็จะออกดอกมาให้แล้วอ่า
แล้วเนี่ย ค่ะ อืมค่ะ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆ
อ่าคือว่าไม่ต้องไป ยาเคมีมาเปิดตาดอกอะไรฝรั่งเพราะว่ามันออกดอกมาออกลูกมาเยอะเนี่ยมันก็ กิ่งหนึ่งมันก็ห่อได้แค่ลูกเดียวคุณก็ต้องเด็ดเขาทิ้งนึกออกไหม
อืม
ฝรั่งถ้าทำสาวใหม่ๆลูกเขาจะใหญ่ แต่ถ้าเราห่อถุงกระดาษไว้ข้างในเนี่ยผิวเขาจะสวย นะ
อืม
ไม่เหมือนที่เขาห่อกันเขาจะเป็นถุงยูวีถุงขุ่น
อ่าค่ะ ค่ะ
รสชาติมันจะสู้แต่ถุงกระดาษไม่ได้
อันนี้ห่อกระดาษ
อ่าผิวจะสวยอ่า
ผิว
เนี่ยอันนี้ก็ครึ่งโลแล้ว
เดี๋ยวมาสอบถามในเรื่องของรายละเอียดของราคาการขายหน่อยว่า เห็นอนิตพูดเบื้องต้นว่ามันจะต้องมีในเรื่องของเกรด เกรดฝรั่งใช่ไหมคะในการขาย
อ่า อ่า บางครั้งเนี่ยถ้าลูกใหญ่ๆเนี่ยอย่างทีมบางครั้งเนี่ยมันจะไม่รอดมันจะเป็นทีมบางครั้งมันจะเป็นจุด
อ่าค่ะ
เราอันเนี้ยเราจะไปขายเป็นแกนรองเลย
เกรดรองเพราะอะไรคะนานิต
คือว่านี่ไงมันจะเป็นแผลละ
เป็นแผลอ๋ออ่ะแบบนี้นะคะ
อ่า อันเนี้ยเราจะ ถ้าขายงี้เราจะไปส่งพวกน้ำฝรั่งกับทำบ๊วย
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าไปขายก็ขายได้ครับแต่ว่าอ่าแต่ว่าลูกใหญ่ไปเราส่งบ๊วยน้ำก็ชอบเขาไปเอาไปเฉาะมันได้เนื้อถ้าแก่สวยๆก็คือแบบไม่มีแผลเลยอย่างเงี้ยสมมุติ
ขายได้ ค่ะอ่ะไม่มีแผลเลย
อ่า ตัวเนี้ยถ้าสวยๆเนี่ยเราจะส่งเขาออกจากสวนเนี่ยโลละสี่สิบบาท
สี่สิบบาทค่ะ
ครับผมคุณแม่ค้าก็จะไปขายกันอยู่ที่ประมาณหกสิบบาท
อันนี้คือลูกก็ไม่ได้ใหญ่ คือลูกขนาดกำลังพอ
อ่ามันไซส์นี้กำลังกำลัง
พอกินเนาะ กำลังรับประทาน
อ่า
โอเค
ลูกสี่ลูกโลถ้าไซส์นี้สองลูก อันเนี้ยครึ่งโล
แต่แต่ที่สวนที่ปลูกก็คือไม่มีไม่มีแบบไซส์บิ๊กเบิ้มแบบลูกมีใช่ไหมคะ
มีครับ อ่ามันอยู่ที่ช่วงฝรั่งใหม่ๆอ่ะลูกเป็นโลโลกว่ามีแต่ว่า
ลูกก่อนหนูว่ามันต้องแบบใหญ่มาก
อ่าหรือว่าผมจะตัดส่งพวกน้ำกระบวยหมด
ก็คือส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
เพราะว่า ถ้าเอาไปขายตามท้องตลาดเนี่ยมันจะขายยาก
ไม่ได้ ในส่วนของราคากิ่งพันธุ์
กิ่งของผมเนี่ยถ้าเป็นกิ่งกิ่งตอนกิ่งต้มอ่ะก็คือผมจะขายอยู่ประมาณกิ่งละห้าสิบบาท
ค่ะ
ครับมาราคามาตรฐานเลย
ราคามาตรฐานที่อยู่ที่ห้าสิบบาท
แต่ ครับถ้าค่าชำแล้วก็ประมาณหกสิบบาท
ทำแล้วหกสิบ
ครับและอยู่ที่ไซส์อยู่ที่เกรดอยู่ว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่อีกแต่มาตรฐานอยู่ที่ประมาณนั้น
ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะวราพรเฮงไลนะคะเกษตรอำเภอเมืองชลบุรีนะคะ ในตำบลหนองของคอกของเราเนี่ยค่ะมีการรวบรวบรวมกลุ่มนะคะของเกษตรกรนะคะที่ปลูกฝรั่งนะคะเป็นกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่นะคะตามที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้สนับสนุนให้เกษตรกรรวมกลุ่มกันผลิตนะคะแล้วก็มีการรวมกลุ่มกันในเรื่องตลาดการบริหารจัดการกลุ่มนะคะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเวทีต่างๆซึ่งฝรั่งของหนองข้างคอกเนี่ยเวลาที่ตลาดต้องการเนี่ยค่ะก็ต้องสั่งล่วงหน้า
ค่ะ
สองถึงสาม วันนะคะซึ่งจะมีการรวบรวมผลผลิตในจุดรวบรวมผลผลิตนะคะ
ค่ะ
อย่างบ้านที่บ้านพี่คุณทนที่ไปดูมานี่นะคะก็เป็นการ
ค่ะ
รวบรวมผลผลิตของฝรั่งแปลงใหญ่ของเรานะคะ
ถ้าสำหรับใครที่สนใจนะคะนิดอยากจะมา ซื้ออยากจะมาดูฝรั่งในสวนนานิดนี่ต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ติดต่อมา
ค่ะ
ทางผมโดยตรงก็ได้ครับหรือว่าทางเกษตรจังหวัดก็ได้ครับ
ค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนันนิดมากๆเลยนะคะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะก็ตามรายละเอียดที่นันนิดทิ้งไว้ให้ได้เลยเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเทคโนโลยีชาวบ้านก็ต้องฝากทิ้งท้ายทิ้งทวนไว้ว่าเทคโนโลยีชาวบ้านไม่เคยทิ้งใครเคียงคู่เกษตรกรไทยมามากกว่า สามสิบ ปีค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ